ค่ะดิฉันชื่อนางสาวจารุณีสุขสำราญนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่ม OTOP ของหมู่บ้านหาดมะตูมหมู่ที่ 4 ตำบลศิลาดาน อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทค่ะ
อันนี้ในกลุ่มทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นกลุ่มจักสานไม้ไผ่ค่ะ
อืมแล้วอันนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
ทำกระจาดค่ะ
จุดเริ่มต้นในการเริ่มทำตรงนี้คืออะไรยังไงคะ
จุดเริ่มต้นก็คือมันเหมือนว่ามันเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายอะค่ะ ก็เหมือนว่าสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนว่าเราซึมซับมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนว่า มันเป็นความเคยชินที่เราเคยช่วยเคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่าไทยเราทำเป็น
อืม
ทำได้ทำเป็นมันก็เลยเหมือนว่า เราสามารถทำได้มันก็เป็นความถนัดของเราอีกอย่างหนึ่งเป็นมันเหมือนเป็นอาชีพเสริม มันไม่ได้ทำแบบว่าเป็นอาชีพที่เป็นหลักเราเหมือนว่าเราว่างจากงานสวนงานไร่เราก็มานั่งทำแบบเนี้ย
แล้ววันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
อันนี้เป็นกระจาดจ้ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันที่สำเร็จรูปเลยมัน ที่ส่งแม่ค้าไปหมดแล้วมันเหลือแต่แบบนี้
ใบเท่าไหร่คะคุณพี่คะ
ตอนนี้ใบละ100มันจะต้องมีขั้นตอนอีกหลายอย่างที่ว่า
แต่ก็มีเก็บขอบมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีขอบแล้วก็เราต้องผูกต้องถากแล้วก็ต้องมีเสา อีกหลายอย่างอีกหลายขั้นตอน ค่ะ
อืม
ส่วนมาก
แล้ว
เขาไปใส่พวกผลไม้เหรอคะ
ก็จะเป็นพวกผลไม้หรือว่าไปเพราะแม่ค้าที่เขารับซื้อเราไปอีกทีหนึ่งเขาจะไปใส่หู ทำเป็นไม้คานอะทำหาบเป็นหาบใส่แบบของชำร่วยหรือว่า
อ๋อค่ะ
งานแต่งงานบวชอย่างเงี้ยจ้ะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่ลองทำให้ดูคร่าวๆได้ไหมคะ
<laughs> พี่จะต้องนั่งแบบนั้นแบบนี้ที่ไม่ถนัดนะได้ได้นี่ก็ได้ค่ะ มันไม่ถนัดนะ พี่จะต้องนั่งขนีบ
อืม
<laughs> แต่นั่งขนีบแล้วมันไอ้นั้น <laughs> ถ้ามันไม่สวย
อย่างนี้วันหนึ่งทำได้ประมาณกี่ใบคะ
ก็ มันคือว่าถ้าจะเอาให้สำเร็จเลยทุกอย่างเลยอะคือมันไม่ได้ทำแบบนั้นจ้ะมันจะทำเป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนไป
อ๋อ
เหมือนว่าอย่างเงี้ยพี่ขึ้นแบบนี้เสร็จอะ แล้วยายอะเขาจะเอาไปช่วยสานยายจะสานนี่พี่ก็จะขึ้นนี่ให้ยาย
อืม
ยายก็เป็นคนเอาไปสานนี่
อันนี้มันละเอียดกว่า
ยายนั่งสานอยู่หลังบ้าน <laughs>
เก่ง <laughs> คุณยายยังตาดีนะคะ